สวัสดีพี่น้องครับท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ อันนี้พาพี่น้องมาชมทีมงาน โซนอุดรครับผม ทีมงานเจริญทรัพย์ครับซุปเปอร์ XM ครับผม ไม่รู้จักเขาเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ผมเดินมา ขอถ่ายคลิปครับทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกัน ผมนึกว่าเขาจะรู้จักผม ผมไม่ดังพอครับ <laughs> เขาก็เลยไม่รู้จักผม <laughs> ซุปเปอร์ยาวไม่ใช่คนดังพอครับก็เลย เขาก็เลยไม่รู้จักครับ คนก็คิดว่าแม่นผู้ใด มาหา ถ่ายคลิป เปาะๆแปะๆอยู่สิว่า ยังใส่แว่นตาดำของย่องเข่งแย่งอยู่ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่ได้มาเจอครับผมซุปเปอร์ XM ครับ YN12 ครับ ซุปเปอร์ XM ครับซุปเปอร์ XM ตัวนี้ก็ ก่อนที่จะมาเป็น Mark 10 ครับผมอ้าว กำลังเครื่อง อยู่ราวๆ155แรงม้าครับ JO5E นะครับผม ฮีโน่4สูบ แต่คันนี้เป็น รถรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่ ผมมองว่าเร็วกว่านะครับเท่าที่ผมเคยที่ผมขับ ทดลองขับ Mark 10 ครับเมื่อวานนี้ SM ครับผม SM ว่าตัวนี้เร็วกว่านะ เร็วกว่าครับ รุ่นเก่าเร็วกว่า เต็มสูบดีครับมัน การทำงานมันบึกบึนกว่าครับ เสียงเครื่องมันฟืดฟืดฟืดเร็วกว่า แรงกว่าพร้อมครับพี่น้อง รุ่นนี้ครับผม น้ำหนัก เห็นเสียแทนบอกว่าเอาไปขึ้นดูมัน22 ตันครับผม22 ตันกว่าพี่น้องบ่หูคือกันว่ามันเป็นอย่างขึ้นหนักกว่านั้นรถเล่า รุ่นนี้แหละครับของเสียแทน คือรถนี่ครับบางทีเราจะดูใน คู่มือที่เขาบอกมันไม่ตรงนะครับผม บางทีนี่ กับที่เราไปชั่งดูมันไม่เหมือนกันเลยครับ มันเป็นข้อมูลที่ไม่ค่อยตรงครับ ไม่หมายถึงทุกรุ่นนะครับไม่ได้หมายถึงทุกรุ่นบางรุ่นก็ตรงครับ บางรุ่นก็ไม่ตรงกับตัวน้ำหนักที่เขาบอกว่ามันอยู่ในใบครับ ใบแท็ก 46 ใบครับรุ่นนี้ครับ46 ใบ เฟรมนะครับเฟรมก็จะยาวกว่าโคมาสุครับ เฟรมจะยาวกว่านะครับ ว่า46 ใบโคมาสุจะ45 ใบครับ ใบแท็ก45 ใบ นับดูแล้วครับ ลองนับดูแล้วครับ รถ 5,000 ชั่วโมงครับคันนี้ โชเฟอร์บอก เจ้าของซื้อมามือสองครับซื้อมาตั้งแต่ 3,000 ชั่วโมงครับ รถที่ชั่วโมงยังต่ำๆนะครับที่ขายเป็นมือสองออกมาเขาเรียกว่ารถมือสองสภาพดีครับ ถ้ามือสองสภาพดีก็ราคาก็จะประมาณ2 ล้านขึ้นนะครับผม2 ล้านขึ้น2 ล้าน2 ล้านขึ้นไปครับ2 ล้าน ถ้าต่ำลงมา1.8 ล้านนะครับ1.8 ล้านชั่วโมงก็จะประมาณ 8,000 ชั่วโมงนะครับ 6-7 พันชั่วโมง ถ้าไม่ถึง2 ล้านนี่แสดงว่าชั่วโมงก็ แสดงว่าชั่วโมง ถ้าราคา2 ล้านเนี่ย ชั่วโมงการทำงาน ไม่เกิน 5,000 ชั่วโมงครับ อย่างคันนี้ครับถ้าสมมติว่าขาย นะครับสมมติว่าขายเนี่ยครับก็จะอยู่ประมาณ2 ล้านครับนี่หรือ1.8 ล้านครับ ประมาณ1.8 ล้านครับพี่น้อง แต่ว่าเขาก็ต้องดูปีด้วยครับดูปีดู ดูปีด้วย ดูสภาพด้วยครับดูชั่วโมงการทำงานด้วย ชั่วโมงการทำงานที่จริงแล้ว มัน บางรุ่นนะครับบางรุ่นแต่ไม่รู้ว่ารุ่นนี้มันทำได้หรือเปล่านะครับ ชั่วโมงเนี่ยบางทีมันรีได้ครับมันรีได้ พี่น้อง ส่วนมากถ้าเป็นรถ ที่เขาผ่านการเอาไป เข้าอู่แล้วครับเอาไปเข้า ที่ศูนย์แล้วนี่ ส่วนมากอยู่ศูนย์มันเฮ็ดได้ครับพี่น้องมันเฮ็ดมันรีมากครับมันรีไฟเนี่ยไอ้รีชั่วโมงมา รีชั่วโมงมารีไม้มาครับ บางทีเราจะเห็นได้ว่ารถเก่าๆแล้วทำไมชั่วโมงยังน้อยอยู่นะครับ โดยเฉพาะพวกฮิตาชิครับ ฮิตาชิบางขั้นเนี่ยครับ EX เนี่ยครับ EX ไอ้ ZX ครับ ZX-1 เนี่ย ZX-1 ครับ ชั่วโมงทำงาน 5,000 ชั่วโมงครับ 5,000 ชั่วโมงแต่ว่ารถเนี่ยโอ้ย สภาพเละครับ 4,000 5,000 ชั่วโมงครับ ในขณะที่รถปีเดียวกันของเขาบางทีเป็นหมื่นกว่าชั่วโมงครับ นี่แหละผมถึงได้บอกว่ามันไอชั่วโมงการทำงานเนี่ยครับมันเชื่อไม่ได้นะครับในบางรุ่นนะครับ บางรุ่นมันทำได้นะครับมันรีได้ คนที่ซื้อรถนะครับต้องดูครับผมต้องดูสภาพด้วยไม่ใช่ว่าดูแต่ชั่วโมงอย่างเดียวครับ คนลางคนเห็นชั่วโมงหน่อยๆนะครับเห็นชั่วโมงหน่อยๆอู้ ว่าแต่เห็นงานอัน 5,000 ชั่วโมงหนึ่งหัว ซื้อรถแล้วดิ <laughs> ดูร่องรอยการทำงานครับดูแท็กนะครับดูพวก roller ดูแผ่นดูใบ ดู สภาพ ห้องเก๋งภายในนะครับสภาพ การ เปลี่ยนสายไฮดรอลิกการ สังเกตดูครับ ก็จะเห็นร่องรอยในการทำงานความสึกหรอนะครับ อันนั้นจะดีที่สุดครับ ชั่วโมงการทำงานนั่นบางทีมันรีได้ครับมัน สามารถทำได้ครับ อันนี้เป็น Super XM แท้ครับเพราะว่ามีกรองครับเราดูตรงไหนรู้ไหม เรามีกรองอากาศข้างบนนะครับแล้วก็มี roller ข้างบนครับเห็นไหม ตรงเฟรมนะครับจะมี roller 2ลูกครับ ไม่ใช่ carrier ครับ แล้วก็มีซองนะครับมีซองกันเฟรมอ้าครับ ซองกันเฟรมอ้านะครับ สองอันแบบนี้ แล้วก็มี roller 2ลูกข้างบนนะครับ แทนที่จะเป็นถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะเป็น มันจะเป็น carrier ครับ carrier ข้างบนจะเป็น carrier ครับไม่ใช่ roller ครับ รุ่นนี้ผมว่าหนักสุดนะครับของโกเบโก้ อ้าว ไม่วิ่งไป เริ่มผลิต รุ่น8นี่ครับเริ่มผลิตมาตั้งแต่ปี 49อะ เห็นเขาบอกว่าปี 49 นะครับ ในข้อมูลครับ รุ่น8เริ่มผลิตปี 49 ครับ ตั้งแต่ YN11 เลยครับ ได้รับความนิยมมาถึง 10 ปีครับ ก็มาผลิต รุ่น 10 นะครับปี 59 ครับผมปี 59 10 ปีครับพี่น้องรุ่น 8คล่องตลาดอยู่ ไม่มีรุ่น 9 ครับไม่เห็นรุ่น 9 ครับสำหรับโกเบโก้ครับเห็นแต่รุ่น10 เลยครับ แล้วก็มีรุ่น 11 ที่เป็น 140 นะครับตัว 200 น่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้แหละครับ น่าจะเปิดตัว รุ่น 11 นะครับมาราคา ที่ต่ำนะครับ3กลางๆมาสู้กับราคาของ ค่ายอื่นนะครับ อย่างแคทก็ลงมาแล้วครับ โคมาสุก็ลงมา เป็นกลุ่มรถราคาพิเศษครับตัวพิเศษ สานี่ก็มี SY 200C ครับ ที่ราคา เงินสด2.9 ล้านครับโคมาสุก็มี TC 200 CE นะครับ 2.5 ล้าน เอ้ย 3.5 ล้านครับ แคทก็มี 320 GX ครับ 3.6 ล้านครับ เหลือแต่โกเบโก้ครับพี่น้อง ที่ราคายัง ถ้าเป็น SM ก็ยังถึง เกือบ4 ล้านอยู่ครับ เหลือค่าย โกเบโก้ แล้วก็ ค่ายดังๆครับค่ายจากญี่ปุ่นก็เหลือโกเบโก้ กับ ฮิตาชิครับฮิตาชิ ซูมิโตโมครับ ยังไม่ลงมาครับ เอา ผมว่าค่ายไหนลงมาก็ค่ายนั้นแหละครับ ที่จะได้มีสิทธิ์ที่จะได้ขายกว่าครับผม ว่ารถทุกวันนี้เขา คุณภาพมัน ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันครับผมมันไม่ได้ด้อยไปกว่ากัน คุณภาพนะครับ ทุกวันนี้มัน ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันแล้วครับ คุณภาพประสิทธิภาพในการใช้งานครับการทำงานครับความเร็วความอะไร มันก็สูสีกันหมดแล้วครับ อย่างแคทอย่างนี้ครับลงมาก็ ตอนนี้กำลัง เริ่มได้ขายดีครับสำหรับแคทนะครับตัว 320 GX แล้วก็ 323 GX ครับ เอื้อนว่า ฆ่ากันนะครับพี่น้องฟันครับ ฟันราคากันครับ พี่น้องหลายๆคนนะครับที่เป็นผู้ใส่จังเฮ้านะครับก็ค่อยได้รับผลประโยชน์นี้ไป แต่ว่าตลาดของรถแบ็คโฮครับตอนนี้มันก็ บอกว่ามันเยอะครับมันตีบตันแล้วพี่น้องตีบตันแล้ว ถ้าสมมติว่างานหลวงครับงานหลวงปีที่จะมาเนี่ยครับปีหน้าเนี่ยครับปี47นี่ครับ ปี567อ๋อ ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย ปีที่จะมาเนี่ยครับ ราคางานถ้าสมมติว่างานหลวงนะครับไม่ออกมาเยอะๆนะครับ ไม่ออกมากระจายงานเยอะๆเนี่ย ผมว่ามีหนาวครับ <laughs> ว่ารถออกมาเยอะเหลือเกินครับ สั้นค่อนแท้ครับพี่น้อง จักสิไปเฮ็ดไสล่ะครับบัดนี้รถหาลางคนก็เจ้าละ2คัน3คันครับ4คัน5คันก็มี คันงานหลวงบ่ออกมานี่คือจบเลยครับจบชีวิตเลยครับมารอเฮ็ดแต่งานไทบ้านนี่ งานไทบ้านมาแหย่กันครับบัดนี้ แหย่กัน แหย่กันก็กดราคากันล่ะครับบัดนี้ กดราคากัน ราคาน้ำมันก็แพงขึ้นครับ โอ้ยไม่อยากนึกสภาพเลยพี่น้อง เจ้าเก่าเจ้าที่ทำงานอยู่ครับ เจ้าใหม่ได้รถมาใหม่ ก็ต้องการที่จะหาเงินส่งงวดครับ ก็ต้องมาแข่งกับเจ้าเก่าครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าถิ่นเจ้าประจำนะครับ ก็ต้องมาแข่งกันกับเขา พอมาแข่งแล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับ พี่น้องก็ลองนึกสภาพดูครับ เพราะว่าตลาดกลไกตลาดมันบังคับให้มันเป็นแบบนั้นครับ ถ้าไม่มาแข่งกับเจ้าถิ่นเจ้าเก่าเจ้าประจำนะครับ เขาก็ไม่มีตังค์ที่จะไปจ่ายค่างวดครับ ก็ต้องได้มาสู้กัน ถามว่าใครผิดครับ ไม่มีใครผิดครับผม ไม่มีใครผิด ไม่มีใครผิดเลย ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเติบโตครับ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเติบโต จะไปโทษจะไปต่อว่าให้กับเจ้าใหม่ๆที่เขากำลังจะขึ้นมา ก็ไม่ได้ครับ เขาทำได้ครับ เขามีกำลังทำ เขามีเงินที่จะซื้อมาครับ ที่จะซื้อมาเขามีสิทธิ์ที่จะเติบโต มีสิทธิ์ที่จะขยายกิจการ มีสิทธิ์ที่จะสร้างธุรกิจนะครับ ที่ทำนะครับผม ที่เขาอยากทำนะครับ เขามีสิทธิ์ครับ ว่าให้เขาไม่ได้ครับบ่แม่นว่าซุปเปอร์ยาววางซี่นี่ อยากให้แต่ซุมเฮ็ดเก่าได้อยู่ได้เฮ็ด ซุมเฮ็ดใหม่นี่บ่สนับสนุนเลยบ่จังซี่ครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็คือซุปเปอร์ยาวนี่ จะพยายามอธิบายให้ฟังครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ กลไกมันเป็นแบบนี้บ่แม่นว่าผู้ที่บ่ทันได้เกิดก็บ่มีสิทธิ์เกิดเด้ครับ เกิดได้คือเก่าครับ เกิดได้คือกัน บางคนที่มาทำใหม่นะครับ ที่มาทำใหม่นี่ ที่มาทำใหม่แล้วก็ได้อยู่ในทำเลที่ดีนะครับ ได้ชัยภูมิที่ดีครับเขาเรียกว่าได้ชัยภูมิที่ดีนะครับ ได้หมู่บ้านที่ดี เป็นคนที่รุ่งเรืองในธุรกิจนี้นะครับ ไปได้สวย ไปได้ดี ดีกว่าคนเดิมที่ ที่ทำมานานนะครับแต่กลับไม่มีอะไรเลยก็มีครับก็มีนะ มีอยู่ครับ คนที่เจ๊งเพราะอาชีพนี้ก็มีเยอะแล้วนะครับเจ๊งเพราะอาชีพรถขุดนี้ครับ ถือมันจกเอาขึ้นครับพี่น้องมันจกเอาขึ้น ได้เศร้าเห็ดกับมีหลายแล้วครับ บางคนก็รวยขึ้นมาเพราะอาชีพนี้ก็มีเยอะครับ โอ้ อดเว้าว่าได้ครับพี่น้องพอได้บายกล้องเขามาแล้วก็ ได้มานั่งเบิ่งรถแมคโครจังซี่ก็ได้เว้าสู่พี่น้องฟังครับเอาแต่ คนฟัง ก็เลือกผมอยากให้เลือกเอาเฉพาะส่วนที่มัน นั่นนะครับผมส่วนที่ไม่ดีก็ทิ้งไปครับ คอมเมนต์ด่าได้ครับ แต่ว่าอย่าแรงเกินครับ <laughs> คนที่ ตามที่จริงแล้วครับอาชีพเดียวกัน นะครับเรา เห็นอาชีพเห็นน้องใหม่ในวงการเข้ามานะครับเราก็ควรที่จะให้ ความอนุเคราะห์นะครับสงเคราะห์ให้ความรู้แก่เขาครับ ซอยกันครับพี่น้องดีแล้วบ่ควรสิมาสู้กันนะครับบ่ควรสิมาสู้กัน บ่ควรสิมาสู้กันจนว่า เจ้าของก็อยู่บ่ได้ผู้นั้นก็อยู่บ่ได้ครับ ผู้เก่าก็อยู่บ่ได้ผู้ใหม่ก็อยู่บ่ได้คือกันครับกอดข้อกันตายครับเพิ่น ไม่สู้เรา มาจับมือกันนะครับแล้วก็เอางานเนี่ยมาแชร์กัน ถ้ามีงานเยอะ ส่วนมากมันบ่มีนะครับพี่น้องมีแต่หวงไว้แต่กินได้เจ้าของ มีแต่หวงไว้แพงไว้แต่กินได้เจ้าของครับ ปุ่นน่ะบัดยามงานยากๆพุ่นบัดเนี่ย ยามงานยากๆเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิขาดทุนพุ่น จังค่อยเอิ้นหมู่มาซอยครับ <laughs> มันเป็นจังซั่นแหละครับส่วนมากครับ วงการเนี่ย อันงานใด ส่งสิได้กำไรดีๆนั่น บ่เอิ้นหมู่ซ้ำหักเฮ็ดผู้เดียว อาชีพเดียวกันครับผมก็ต้องให้มองแบบนี้แหละมองถ้ามี งานไหนที่มันใหญ่แล้วก็งานที่มัน น่าจะได้ใช้รถเยอะนะครับเราก็ หาเพื่อนมาร่วมทำนะครับ เราได้อะไรครับ ถึงแม้ว่าเราได้เงินน้อยลงนะครับเราได้เงินน้อยลงเพราะว่าต้องแบ่งเพื่อน แต่ว่าเราได้มิตรภาพครับมิตรภาพที่มา จาก สายงานด้วยกันครับมันยิ่งใหญ่ครับมิตรภาพ ได้หมู่ครับเนี่ย เวลาไปที่ไหนเราก็จะได้รู้ว่าเรามีเพื่อนร่วมสายอาชีพด้วยกันนะครับอยู่ที่นั่นที่นี่นะครับบ้านนั่นบ้านนี่ หูจักเสียนั่นบ่เคยไปเฮ็ดงานกับเรา เอาไปเอามาครับพ่อเขาเอิ่นเพิ่นมาซอย ยามเพิ่นมีงานใหญ่ๆคือกันมันก็เอิ่นเฮาครับบัดนี้ คิดถึงกันและกันครับ เขาเรียกว่าเป็นระบบ เกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ สมมติว่าถ้าเป็นอย่างนั้นได้หมดทุกคนนะครับ มันจะดีเลยครับทีนี้ จะดีครับ เวลาทำงาน ก็จะได้ ไม่แข่งกันนะครับไม่ ตัดราคากัน โอ้สุดยอดเลยครับโชเฟอร์วัยรุ่นครับ ทำงานเร็วมาก ผมว่าเร่งจำเลยครับเนี่ย เร่งจำคันเร่งแล้วครับ ถามแกบอกว่าเร่งจำแล้วครับ เร็วครับ เวลาอุ้มดินหนักๆนะครับตักเต็มอุ้มนะครับอุ้มดินแล้วก็ยกขึ้นเนี่ยครับมันจะเร็วครับรุ่นนี้บึ้น ขึ้นเลย ฟังจากเสียงครับเสียงของเครื่องนะครับ เสียงของเครื่องมันดังห้าวดีครับไม่เหมือนรุ่น10นะ รุ่น10นะครับรุ่น10ถ้าเป็น SM หรือไม่ก็ Mark 10เนี่ยครับเสียงมันไม่เป็นแบบนี้ครับ ต่างกันตรงไหนครับไม่ได้ต่างกันเลยครับต่างกันแค่ปั๊มครับ ตัวนี้ถ้าเดาไม่ผิดนะมันเป็นปั๊ม K3V ครับส่วนตัวนั้นเป็นปั๊ม K5V ครับ ผมว่ามันต่างแค่ปั๊มแหละ แรงดันน้ำมันไฮดรอลิกครับแรงดันน้ำมันไฮดรอลิก K3V ครับ K3V ก็ อัตราการไหลประมาณ220 ลิตรนะครับ222 ลิตรครับ อัตราการไหลของน้ำมันไฮดรอลิกของปั๊ม K3V ครับ K3V 112 ครับ112 ลูกหนึ่งมันมีอยู่2ลูกนะครับลูกไหลลูกละ110 11 12 ลิตรต่อชั่วโมงต่อนาทีครับ2ลูกก็220 24 ลิตรเนาะพี่น้อง โดยประมาณครับ ก็คงจะเหมือนกันกับซานี่นะครับซานี่ก็ปั๊มเดียวกัน ถ้าเป็นตัวของผมนะครับก็ K3V 112 ครับ ไหลลูกละ112 ลิตรต่อนาทีครับไม่ใช่ต่อชั่วโมงนะ <laughs> ปั๊มรถแบคโฮ ปั๊มหนึ่งนะครับ คันหนึ่งจะมีอยู่สองลูกครับ สามลูก ลูกหนึ่งจะเป็นลูกเล็กๆ เขาเรียกว่า เป็นปั๊มไพลอตครับ ปั๊มไพลอต ปั๊มที่เอามาใช้งานช่วยในการคุม control นะครับ คุมควบคุมต่างๆนะครับ เอา คลิปนี้ก็ เอา ลุยเลยครับ เอา เจอกันครับพรุ่งนี้ครับพี่น้อง วันนี้สวัสดีครับ